บ้างไหมนะครับ แต่ถ้าเท่าที่ดูจากรูปอย่างนี้ดี ยกนิ้วโป้งให้เลย สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่า ดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ใช้รถบ่อยๆ ใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันนี้ก็อย่างน้อยๆดีสองสามวันหรือเต็มที่ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องเปิดเช็คหม้อน้ำบ้างนะครับ หม้อน้ำแบตเตอรี่นะ หลักๆเบสิกเลยเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะ ท่านสามารถติดต่อผู้ขายรถตัวจริงได้ตามรายละเอียดที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้แหละนะครับ Facebook Marketplace มีทุกอย่างที่คุณต้องการจริงๆครับ แหมจริงๆอะให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จช่วยกล้วยด้วย <laughs> นะ โอ้ยรถมันสภาพดีจริงๆนะครับ สภาพเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะ